บ้านหมู่เจ้าสร้างหลายคือบ้านนอนเว็นบ่ครับเนี่ย บ่แม่นฮอยถางกองข้าวหนูเด้นี่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งฮอยนอนอุ้ยจะแม่นม่วนเอาให้นี่ฮอยเราอะ ทุกซอยเอาเนี่ย หมู่เจ้าว่าฮอยหยังคันบ่แม่นฮอยนอนเนี่ยเอา คักหลายนอนกินนี่แม่อ๋อ คันมีสระน้ำเนี่ยคักกว่านี้นะครับผมพี่น้องนี่ปกติอ้อยมันจะรุ่นนี่แหละ ประมาณสี่เมตรนะครับ แล้วเขาลุยนี่ลุยตั้งแต่อ้อยเนี่ยกำลังเจริญเติบโตในช่วงสี่เดือนเนี่ยช่วงอ้อยกำลังสิใหญ่เนี่ย เห็นบ่นี่ ห่างมืดจะแม่นเป็นเอาให้เอา นอนเล่นนี่บ่พอเด้อ เบิ่งเอา เอ้ยคักขนาดเลย อ้อยแปลงนี้บ่ธรรมดานะครับอ้อยยอดนะครับนี่แปลงนี่ นี่ เบิ่งแค่ว่านี่เอาสี่เมตรนี่อ่ะ มูลเบิดนี่ห้อยนอนอีกหม่องหนึ่งมาเบิ่งคักๆ เบิ่ง มีความสุขนะครับนี่ หลักฐานทนโทเลย โอ้ย เป็นหายเอาเรือนี่หมุนมานอนอีกเด้ เห็นอ้อยงามนะบังแดดนอนยามเว้น นี่ นอนขี่พร้อม คักวะ นี่ ตัว <laughs> สี่เมตรนะครับนี่ ไม่ธรรมดานะครับอ้อยพันธุ์นี้เอา คาดหวังว่างเป้าไว้อ้อยแปลงนี้บ่ขาดไร่ละสิบแปดตันนะครับผม ไร่ละสิบตันกับบ่ฮอด อ่ะ คักทำไหนมันเจ้าวะ อ่ะ หมุนอุ้ยปุย บ่แม่นฮอยถางไว้ยิงหนูได้ครับนี่ ปุ่นเบิ่งเบิ่งด้านหน้า อ้อยย้อนนี่บ่ต้องสืบอยู่แล้วนะครับพันเนี่ยบ่ต่ำกว่าสี่เมตรดกพร้อม อ่ะนี่นี่นี่เดี๋ยวมาเบิ่งตรงนี้ก่อนเนี่ย คักหลาย อ่ะ ที่นี่เขามากินในช่วงอ้อยกำลังเจริญเติบโตนะครับแบบนี้ก็หมดนะครับผมพี่น้อง เนี่ยพี่น้องเบิ่งเอา ว่านอนเว้นบอกตัวบอกว่าสี่เมตรนะครับสี่เมตรจริงๆนะครับจริงๆอ้อยแปลงนี้ถ้าสี่เมตรเสมอหมดนะครับ สิบแปดตันบ่ขาดเพื่อเพื่อยี่สิบตันนะครับ อ้อยแปลงนี้แปลงอ้อยดินทรายนะครับนี่ คักบ่ นี่แหละ ศูนย์นอนเว้นบ่มีผิดหวังนะครับ มาเบิ่ง นี่ ฮอยเหรียญฮอยนอน แม่นเรียนหยอกกันบ่พร้อมบ่นี่ <laughs> คักหลาย ฮอยมาก้อนนี่เด้นี่ เนี่ย เนี่ยใบกำลังเริ่มเหี่ยวเนี่ย เนี่ย นี่สดสดร้อนๆเลย นะครับ เบิ่งเอา เนี่ย ยังเนี่ย อ๋อ คุณ มีความสุขขนาดเลย